รักอีหลีครับว่าซั่น ผมเว้าจากใจครับว่าซั่น แม่นติ เป็นตาเสื้อที่ท็อปได้บ่ได้อยู่ดอกหมวกนะใจเย็นๆที่ท็อปเดี๋ยวให้พี่พิงประกาศก่อนโอเคบ่ โอเคบ่ที่ท็อปมาทุกไลฟ์บ่เห็นที่ท็อปนี่ที่ท็อปโดนตัดไข่แน่นอน ตัดออกจาก list รายชื่อโอเคบ่ที่ท็อป ตามนั้น พี่หวานบวกหนึ่งไปนะคะว่าซั่นจากน้องเมย์ว่าซั่น เอาปากตบจูบแบบละครช่อง7ครับน้องเมย์ว่าซั่นเราเป็นจำเลยรักโอเคบ่เราเป็นจำเลยรักพี่ตินน่ะน้องเมย์จ้า <laughs> จ้าน้องเมย์ว่าซั่นเดี๋ยวพี่ไปเป็นภาระให้จ้า <laughs> ไอ้หวานก็เว้าคือนะพี่หวานก็เว้าคือนะ <laughs> น้องเมย์พี่หวานก็สายดันเหมือนกันโอเคไหมน้องเมย์กินกินชะตีนวสันพี่โลล่าจะกินวสันกินกินกินอยากกินอยากกินไข่มดแดงกิโลละ1,000โอเคบ่พี่ตินพี่โลล่าบอกมาแล้ว ผมยังแอบชอบพี่พิงค์เลยละสันที่ท็อปเว้าไปคำนาเขียวมากที่ท็อปที่ท็อปใจเย็นๆอย่าเพิ่งคำโอเคไหมตัวเล็กแบบพิงกี้เจอมังกรตบ ก็ขอร้องชีวิตแล้วน้องเมย์ว่าสัน ว่าแม่นติจังไดสิสู่ตุรกีได้บ่น้องเมย์ถามน้องเมย์ถามพี่ลอล่าคำหน้าเขียวมาว่าสั่นพี่หวานจ๋าว่าสั่นจากน้องเมย์พี่หวานจ๋าพี่หวานจ๋าต้องพูดพี่หวานจ๋าโอเคพอน้องเมย์จ๋า พี่ลอล่าผมอยากทำไข่มดแดงอัดกระป๋องอ่ะว่าสั่น ไข่มดแดงอัดกระป๋องขายส่งนอกเหรอหรืออะไรพี่ติน พี่หวานบอกใส่ปากใส่ปากแสบถ้าใส่จมูกอย่าใส่จมูกเด้อมันแสบ <laughs> พี่หวานบอกถ้าใส่ปากมันแสบถ้าใส่จมูกมันจะแสบแมนถึก ไอหวานเว้าถึกใจแท้ไอ <laughs> จังใดจังใดฮะพี่ตินคือมาโหดแท้ว่าสันขอแบบละครน้ำเน่าได้ไหมว่าสันจากน้องเมย์ เอาส่งมา ส่งมาเอาเอาว่าสันพี่ลอล่าบอกเอาเอาเอาส่งมาส่งมาว่าสันพี่ลอล่าบอกโอเคบอพี่ติน พี่พิงค์คุยสนุก คุยสนุกใจดี ใจดีครับคุยเพลินดีครับว่าสันจากที่ท็อปมักเสียงหัวเราะพี่พิงค์ครับ
เสร็จตอนไหน
ทำไมครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอเค
ผมชอบแนวจับมัดครับน้องเมย์ช่วยพี่มัดพิงกี้เอา เทียน ลนหน่อย ขอไม้หน้าสามด้วยสั่นแต่ละคนโหด แต่ละคนโหดทุกคนมีไม้ My Little Boy หิวข้าวเราจะต้องลงแล้วอ่ะทุกคน อ่านครบแล้วนะทุกคน ขอบคุณหลายๆนะทุกคนกินกับเราไหม <laughs> คิดว่าจะไม่มีคนดู วันนี้ไม่คิดว่าจะไม่ตอนนี้คลิปเนี้ยไม่คิดว่าจะมีคนดูนะเนี่ยเอาจริงไลฟ์เนี้ย ขอบคุณทุกคนมาก <laughs> ไปทำกับข้าวก่อนเลยว่าสั่น แต่เหลืออีกตั้ง6 นาทีอ่ะ ไม่ร้องก็เข็มแทงมาสั่น แซมมี่บอกแมนเตะลูกหิวข้าวแล้วมาสั่น แมนพี่โลลาจ้าโอเคพี่พิงมาสั่นไปคนรอหิวมาสั่น <laughs> ข้าแต่เป่าก็ กาแฟเย็นหมดแล้วแมนแมนที่ท็อป งั้นเราไปแล้วนะถ้างั้นนะทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ใช่แซมมี่40บวกต้องแทงแรงๆมาสั่นบอกคือแท้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะโอเคมั้ง น้องเมย์ bye bye แล้วพี่โลล่าให้กำลังใจมา ขอบคุณทุกคนเลยนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปโลแล้วสันมีแต่กิ้มบอก ไปโลแล้วสันขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาให้กำลังใจโอเคไหมทั้งเวียดนามเวียดนาม people เวียดนาม thank you so much ชินเช้ากำเอ้ยกำเอ้ยเวียดนาม โอเค ฝันดีพี่พิงวสันจากที่เราขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะโอเคไหมที่มาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆ Love you so much คิดฮอด <laughs> พี่ชายใจขอบคุณค่ะพี่หวานขอบคุณค่ะโอเคไหมแปลว่าหยังวะสัน <laughs> แปลว่าหยัง อย่าฟังไอ้แปลหลายโอเคบอจะไปแล้ว My little boy หิวข่าว หิวข่าว he hungry <laughs> โอเคบอ <laughs> ไอบีบน้ำตาน้ำเดียวสัน เนียนตีพี่หวานไปแล้วทุกคนขอบคุณหลายๆนะ Love.